กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
เจริญพร
หลวงพ่อคะ ในความหมายของชีวิตเนี่ยนะคะหลวงพ่อคิดว่าชีวิตเนี่ยมันมีความหมายยังไง
ขอเจริญพรชีวิตนี้มีความหมายมากสำหรับคนเกิดมาสากลโลกนี้ต้องรักชีวิตทั้งนั้น
ค่ะ
ชีวิตความหมายที่ต้องเดินทางไม่พลาดผิด แต่ชีวิตของเราทุกวันนี้น่าเสียดายมาก คนเรารักชีวิตไม่ถูกต้อง
ค่ะ
รักชีวิตแล้วสาไปสร้างความชั่วเดินทางพลาดผิดไม่มีกฎจราจรชีวิตแต่ประการใด
ค่ะ
ไม่มีหลักยึดเหนี่ยวในทางที่จะเดินทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตชีวิตจึงผิดหวัง
ค่ะ
ก็มากมายชีวิตแปลว่าความหวังอันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการงานและหน้าที่เรียกว่าชีวิตที่มีประโยชน์นั้น แต่ทุกคนขอเจริญพรว่าชีวิตนี้ ใครหนอจะรักไหม มนุษย์ก็ต้องรักชีวิตมนุษย์ก็ขอประทานโทษขอเจริญพร นับภาษาอะไรแก่แค่มนุษย์แค่เดรัจฉานยังต้องรักชีวิตของเขา
ค่ะ
แต่น่าเสียดายสำหรับมนุษยชาติศักยภาพของบุคคลทุกวันนี้ รักชีวิตไม่ถูกต้อง รักชีวิตแต่เดินทางพลาดผิดผิดกฎจราจรชีวิตเขาวางทางเส้นเดินของมนุษย์ไว้กลับเดินผิดพลาด
ค่ะ
เหมือนม้าแหกคอกช้างปอกแตก น่าเสียดาย ในเวลาของเขาที่หมดไปเรียกคืนไม่ได้คือชีวิตอันตามเวลาชีวิตแปลเวลาที่มีประโยชน์จึงเรียกว่าชีวิตที่ไม่ไร้ค่า
ท่านผู้ชมคะหลายคนสิ้นหวังนะคะกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะคะที่ทรุดลงชนิดที่ว่าแทบจะถอนทุนไม่ขึ้นนะคะหลายคนคิดฆ่าตัวตายในญี่ปุ่นสถิติการฆ่าตัวตายเนี่ยสูงมากทั้งในวัยคนที่เป็นพ่อแม่คนนะคะและในวัยรุ่นนะคะตรงนี้เรามาพิจารณากันว่าในความสิ้นหวังนะคะแล้วคิดฆ่าตัวตายเนี่ยมันจริงๆไหมว่าการฆ่าตัวตายเป็นการที่จะละทุกข์ได้นมัสการหลวงพ่อค่ะว่าคนที่ฆ่าตัวตายนะคะมันสิ้นทุกข์จริงๆหรือเปล่า
ขอเจริญพรไม่ใช่อย่างนั้น คนฆ่าตัวตายนี้ใครหนออยากจะฆ่า ต้องตีปัญหาก่อน ทุกคนกลัวตายทั้งนั้น ชีวิต อันที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาก็กลัวตายฉะนั้นทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วย ที่ฆ่าตัวตายนั้นอย่าคิดว่าเขาเหล่านั้นกลัว เอ่อคือเขากลัวตาย ทำไมต้องฆ่าด้วย ด้วยอำนาจกิเลสอันนานาประการนี้คนหนึ่ง
ค่ะ
อำนาจที่หลงผิดเดินทางเส้นทางกฎจรชีวิตเส้นทางของทางชีวิตไม่มี เพราะก็เดินทางนี่มีหลายทาง ไปทางไหน พุทธเจ้าสอนให้เดินทางไปถูกต้องไปนรก
ค่ะ
เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน จะเดินทางไหน ไปทางมนุษย์ ไปทางพรหมโลกไปทางสวรรค์ ไปทางนิพพานท่านก็บอกเส้นทางไว้แล้วแต่เส้นทางของมนุษย์จะเดินนั้นต้องพัฒนาด้วยปัญญา คือปัญญาในตัวอย่างนี้เป็นต้นแต่เหตุใดหนอเขาจะมาฆ่าตัวตายได้ อย่าลืมกฎแห่งกรรมจากการกระทำนั่นเอง เป็นการกระทำต้องทำให้ต้องฆ่าตัวตายเจ็ดชั่วชั่วชาติ เมื่อชาติก่อนนี้เคยฆ่าตัวตายมาแล้ว ไม่กี่ชาติต้องฆ่าตลอดไปจนฆ่าชาติสุดท้าย แต่ชาติสุดท้ายนั้นก็ขอเจริญพรว่าทำไมต้องฆ่าตัวตายต้องขอเจริญพรดังนี้ อาตมาจับได้หลายคนหลาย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 ตอน เช่นคนที่ฆ่าตัวตายชาติสุดท้าย ไม่ได้เจตนาเลย มันเป็นนิมิตเครื่องหมายทำให้ต้องตาย เช่น ยกปืนขึ้นมา เช่นยกตัวอย่างให้เห็น เป็นความจริงลูกเสสมบัติ เสคนนี้นามจำนามสกุลไม่ได้เป็นเสกองทัพไพศาล ค่ายโชเลสวนมหาราชเอกาทศรสพิษณุโลกโสโคทัย ภรรยาก็เป็นอาจารย์สอนวิไลครู ที่พิษณุโลก ลูกสาวฆ่าตัวตาย ลูกสาวฆ่าตัวตายนี่เอาเอานี่มาเป็นหลัก ลูกสาวฆ่าตัวตาย แต่ฆ่าตัวตายไม่ได้โกรธเลย ไม่ได้โกรธใครเลยนะ แต่จับปืนขึ้นมา นี่สาธิตให้ดูจับปืนเข้ามาดู สนุกในการจับปืนก็ กะง้างกายบ้างอะไรบ้าง เลยก็คิดว่าลูกไม่มีโป้งเลย ตายคาที่ ตายคาที่ แต่พ่อแม่ก็เสียใจไปทำบุญให้ก็ไม่ได้รับ ก็ไม่ทราบว่าลูกนี่ไปโกรธใครมีแฟนตรงไหนเป็นลูกสาว รับราชการสวยน่ารักนี่ยกตัวอย่างให้ดูก่อน และจะเห็นชัดด้วย ฆ่าตัวตายไม่ได้สร้างกรรมใหม่กรรมเก่าไม่ได้เจตนา ทำไมถึงฆ่า ถ้าพูดตั้งหลักธรรมะเรียกว่าความประมาทถ้าพูดให้ลึกลงไปอีกเรียกว่ากฎแห่งกรรม เขาจะต้องฆ่าตัวตายชาติสุดท้ายโดยไม่ต้องโกรธใครเลย แล้วใช้อาตมาไปบรรยายกฎแห่งกรรมในกองทัพเจ็ดวันเจ็ดคืน ไปหลายแห่งเขาร้องไห้ตลอดนี่ยกตัวอย่างเป็นเรื่องหนึ่งก่อน เขาร้องไห้บอกว่าเสร้องไห้ทำไม ลูกสาวยิงตัวตายฆ่าตัวตายก็ไม่ทราบความหมาย อาตมาก็บอกให้จดไปก่อนจดไปก่อน เนี่ยฆ่าตัวตายเนี่ยชาติสุดท้ายไม่โกรธใคร ไม่ใช่แฟนเขายังไม่มีแฟน แล้วไม่ใช่เรื่องอะไรเขารับราชการด้วยจดไปก่อน แต่บอกไม่เคยมาเข้าฝันแต่ประการใด อาตมาก็ขอเจริญพรว่าท่านเสเชื่ออาตมาไหม คนที่ฆ่าตัวตายจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม พุทธเจ้าบอก บาปมากทำบุญไม่ถึง ไม่ถึงเนี่ย วิธีการทำถึงทำอะไรคือเจริญกรรมฐาน เจริญวิปัสสนาเท่านั้นชั้นสูงสุดในพุทธศาสนาถึงจะได้รับ เลยสามีภรรยาคู่นี้ก็เป็นอาจารย์ปัญญาก็ลาพักร้อนนั่งกรรมฐาน นั่งกรรมฐาน ได้เจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วมานั่งเจ็ดวันเจ็ดคืนลูกมาเข้าฝัน ลงที่จดไปเลย มาเข้าฝันบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณขอบใจแม่และพ่อมาก ได้นั่งกรรมฐานให้หนูขึ้นจากนรก หนูที่ฆ่าตัวตายนั้น ไม่ได้เจตนาอะไรไม่ได้โกรธใครเลยนะคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพ หนูจับปืนพ่อมาดูเล่น มันทำให้สังหรณ์ใจอยากจะเอาปืนเล่นอยากเล่นปืน แล้วก็ถอดปืนมาแล้วไม่มีลูกแต่ทำไมลั่นได้ ขอเจริญพรด้วยเจตนาไม่ได้เจตนาแต่เป็นนิมิต ทำให้เห็นว่าไม่มีลูก ง้างโป้งเดียวตายเลย คนเราเนี่ยความรักกับความโกรธ ไม่กลัวใคร ขนาดโกรธจัดเนี่ย ไปกลางคืน กลัวผีกลัวโจรก็ต้องไปได้ โกรธนี่ไปได้แน่สองความรักที่สุด ไปได้แน่ไม่กลัวใคร เพราะอะไรไม่ไปก็ไม่ได้ นี่ความโกรธที่ไปได้เลย โกรธจัดสามารถไม่มีสติ สามารถผูกคอตายนี่เป็นกรรมใหม่ ไม่ใช่กรรมเก่า ข้อที่สอง คนผูกคอตาย โดยไม่มีโกรธเลยอันนี้เรื่องจริงสองรายการแล้ว คือชาติสุดท้าย บัดนี้มีเจตนามีตัวตน ช่างทำโรงเรียนวัดเสาธงอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ทำโรงเรียนแล้วก็ไปอาบน้ำที่คลองส่งน้ำ เดินผ่านป่าช้า เดินผ่านป่าช้ามาก็เดินเดินมาเลยคนหนึ่ง เป็นในช่างเลย เดินมาทีหลัง พอมาถึงป่าช้าแวบป่าช้ากลายเป็นบ้าน กลายเป็นบ้านเลย มีสาวสามคนบอกให้เชิญขึ้นมา หาข้าวหาปลารับทาน บอกว่าเชิญในช่างรับทานอาหาร ป่าช้ากลายเป็นบ้าน สวยงามมาก เลยก็ไม่รับทานบอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปรับทานกับพวกช่างด้วยกันนี่ทำโรงเรียนนี่ตรงนี้เอง มีหลักฐาน แล้วก็ ไม่ยอมรับทาน ผู้หญิงเจ้าของบ้านก็บอกเอาละไหนๆขึ้นบ้านแล้วฉันจะให้รางวัลให้สร้อยหนึ่งเส้น เอาสร้อยสวมคอ พอสวมคอไปปั๊บสลบไปเลย สลบไปเลย แล้วก็พวกช่างก็เที่ยวตามมาถึงที่วัดวันตีหนึ่ง ตีหนึ่งเนี่ย อาตมาก็กลับไปบอกว่าให้เอาปืนไปยิง ยิงขึ้นฟ้าสามนัด พอยิงขึ้นฟ้าสามนัดแล้วเห็นกำลังผูกเอ่อเอ่อห้อยโหนอยู่ บนต้นคาง ไม่ใช่เป็นบ้านแล้วก็แก้มาแล้วก็มารดน้ำมนต์อาตมาถามบอกโกรธใครเปล่าเปล่า เดินมาจริงนั่นนะ เดินมาแล้วก็ เห็นบ้านเขาเรียกขึ้นบ้าน ให้กินข้าว เลยก็ไม่รับทาน เลยอาตมาก็กระซิบบอกภรรยาเขา สามเดือนตาย สามเดือนตายแน่ตายอย่างนี้ เพราะชาติสุดท้ายเนี่ย แล้วทีนี้สามเดือนก็เดินทางกลับไปพิจิตร ก็ไปช่วยงานที่ผูกพัชสีมา แล้วกลับบ้าน จนสายเนี่ย ภรรยามาตามที่วัดไม่มีก็ผูกคอตายที่ตรงคอย นี่อันนี้ก็ขอเจริญพรว่าคนที่ชาติสุดท้าย ผูกคอตาย โดยเจไม่ได้เจตนา แล้วจะไม่ผูกคอตายต่อไปอีกเจ็ดชาติ อีกประการที่สอง คนสร้างกรรม กรรมใหม่ โกรธด้วยโทสะ มีอำนาจโทสะ ขอเจริญพรฝากไปยิน คนเราเนี่ยความรักกับความโกรธ ไม่กลัวใคร
ค่ะ
ขนาดโกรธจัดเนี่ย ไปกลางคืน กลัวผีกลัวโจรก็ต้องไปได้
ค่ะ
โกรธนี่ไปได้แน่สองความรักที่สุด ไปได้แน่ไม่กลัวใคร เพราะอะไรไม่ไปก็ไม่ได้ นี่ความโกรธที่ไปได้เลย โกรธจัดสามารถไม่มีสติ
ค่ะ
สามารถผูกคอตายนี่เป็นกรรมใหม่ ไม่ใช่กรรมเก่า
ค่ะ
โดยเมื่อไม่รู้แล้วนี่ไม่มีสติ อยากตายเนี่ยอย่าอยู่เลย โกรธพ่อโกรธแม่โกรธอย่างแรงแล้วโกรธสามีโกรธภรรยาโกรธลูก จนหมดสติ
ค่ะ
ไม่มีเส้นทางเขาเดินค้นชีวิตไม่มีปัญญาเลยเนี่ยผูกคอตายได้ยิงตัวตายได้โดดตึกตายได้ในแวบเดียว นี่ขอเจริญพรอย่างนั้น
แต่แต่หลวงพ่อขาเมื่อฆ่าตัวตายไปแล้วนะมันก็ไม่ได้หนีทุกข์ได้อะค่ะ
หนีทุกข์ไม่ได้
ค่ะ
ใครบอกว่าฆ่าไปเพื่อพ้นทุกข์กลับไปสร้างพูดฆ่าตัวตายเนี่ยอย่างโกรธจัดเนี่ย ต้องฆ่าไปถึงเจ็ดชาติแน่นอน ฆ่าไปเจ็ดชาติแน่นอนต้องพิสูจน์ได้ มีข้อพิสูจน์ได้เห็นชัดคือกรรมฐานเท่านั้น
ทีนี้คำถามที่เราจะถามหลวงพ่อต่อไปนะคะคือคนที่ท้อแท้สิ้นหวังคิดจะฆ่าตัวตายนะคะ ทำอย่างไรที่เราจะช่วยเขาเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องฆ่าตัวตายไม่เป็นการสร้างกรรมผูกพันกันไปถึงเจ็ดชาติเหมือนกับที่หลวงพ่อพูดมาแล้วนะคะหลวงพ่อคะ เราจะแนะนำเขายังไงคะ
ขอเจริญพรคนที่จะสิ้นหวังอะไรอะไรต่างๆมันหมดอะไรแต่อยากแล้วมันไม่มีหลัก ก็ขอเจริญพรไม่มีหลักคือเส้นทางของชีวิตไม่มี การเดินทางคือกฎจราจรชีวิตไม่มีแล้วมันสิ้นหวังหมดอะไรจะอยาก หมดอะไรจะอยาก
ค่ะ
เราก็ต้องให้ธรรมะเขาหลักสามประการศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องมาก
ค่ะ
หลักสติปัญญานี่เองคือปัญญาเนี่ย สามารถจะแก้ปัญหาชีวิตได้เท่านั้นคือปัญญาในตัว
ค่ะ
ปัญญานอกตัวเนี่ยช่วยอะไรใครไม่ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนชัดเจนมาก สอนอะไรหรือ สอนเน้นวิชาการ วิชาการเนี่ยต้องเรียนก่อนพอเรียนแล้วต้องเน้น ถ้าพูดตามหลักธรรมะเรียกว่าโลกียปัญญา
ค่ะ
มันจำเป็นนะ
ค่ะ
ปัญญาทางโลกสองโลกุตระปัญญาปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตเขาไม่มีเลย
ค่ะ
บางทีเป็นด็อกเตอร์แต่แต่ฆ่าตัวตายก็เยอะ
ค่ะ
แล้วผิดหวังไป ต้องฆ่าตัวตายต้องเสียใจตลอดไปถ้าทั้งเป็นด็อกเตอร์ต้องหลายด็อกเตอร์
ค่ะ
แต่เพราะเหตุใดเพราะเขาไม่มีโลกุตระปัญญา คือปัญญาในตัวไม่มี
ค่ะ
หลัก ธรรมะไม่มีเลย ไม่มีสติสัมปชัญญะขาดสติสัมปชัญญะมากมายสายทางเดินของชีวิตจึงผิดไป
ค่ะ
เดินพลาดเหมือนกฎจราจรชีวิตเนี่ย ต้องเดินทางตามเส้นที่เขาตีไว้พระเจ้าสอนถ้าแหกคอกนะนอกทางนอกเส้นเนี่ยชีวิตจะไร้สาระ
ค่ะ
จะกลายเป็นคนสิ้นหวังทันที หมดอะไรใจอยากไม่สามารถจะเดินทางไปถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นคนเราต้องมีทางเดินนะ ต้องมีทางเดินด้วยกันทั้งนั้นแต่ทางเดินนั่นคือตัวปัญญาคือเส้นทางของชีวิต ต้องเดินทางไม่พลาดผิดกฎจราจรชีวิตยกตัวอย่างให้เห็นในปัจจุบัน เราต้องเดินทางไปตามกฎจราจรไม่งั้นตำรวจจับ ผิดเส้นจราจรยังไงถึงไฟแดงต้องหยุด ไฟเขียวก็ไปแต่กฎจราจรของจิตใจนี่คือสายทางเดินของชีวิต สายเดินทางเดินชีวิตคืออะไร คือสติปัญญาได้แก่ตัวปัญญา เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าสอน ต้องมีภูมิห้า คือจะแปลจากศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาง่ายแต่ไม่มีใครทำ ต้องพูดโดยวิธีปฏิบัติหนึ่งภูมิรู้ สองภูมิธรรม สองภูมิฐาน สี่ภูมิปัญญาห้าภูมิปัจจุบัน ถ้ามีภูมิปัจจุบันก็คือหายใจเข้าออกมีสติสัมปชัญญะ นี่ตัวนี้ เป็นภูมิปัจจุบัน คนเราไม่เอาปัจจุบันเอาอดีตมามามารื้อฟื้นเรื่องผู้อื่นมาคิดคิดที่ชอบทำไมไม่ทำ อนาคตไม่จับยังมั่นให้คั้นให้มันตายจะผิดหวังจะเสียใจต่อชีวิตนี่ตรงนี้เสียใจไหม ถ้ามันผิดหวังขึ้นมาทำไม จับมั่นคั้นมันตายจับจนหลักหลังถ้ามันผิดไปทำไมน่าจะพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา มันความแน่นอนชีวิตมีไหม ชีวิตแม้แปลว่าไม่แน่นอน ชีวิตคือความหวัง จะเฟียชีวิตคือสังกตายไปวันหนึ่ง สังกตายไปวันหนึ่งได้อะไรฮะ ได้อะไร ไม่มีการที่สร้างเลยเพราะฉะนั้นชีวิตนี้ต้องอยู่ในข้อนี้ อยู่ในการที่จะต้องอย่าอย่าสร้างความผิดหวังให้กับตัวเองอดีตอย่าลื้อฟื้นได้ไหม เรื่องคนอื่นอย่าคิดที่จะชอบน่าจะทำกลับไม่ทำปัญญามีสามอย่าง นี่หลัก หลักที่ต้องปฏิบัติ อย่าไปเอาอดีตเป็นความฝันปัจจุบันเป็นความจริงเอาอย่างนั้นอีกไม่ได้ ต้องเอาปัจจุบันนี้ ก็เอาอะไรเอาคุณพระพุทธเจ้ามาไว้ซะ ศึกษาหาความรู้ปัญญาคุณ
ชีวิตไม่สิ้นหวัง ชีวิตไม่สิ้นหวัง
วิธีแก้ง่ายๆต้องปลูกศรัทธา ปลูกความเชื่อมั่นให้เข้าสู่ในคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น คุณพระพุทธเจ้าคืออะไรเอามาไว้ในใจได้ไหม คุณพระเจ้ามาไว้ในใจได้ได้แก่อะไรง่ายๆพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณเอาไว้ในนี้ได้ไหม ปัญญามีสามอย่าง นี่หลัก หลักที่ต้องปฏิบัติ อย่าไปเอาอดีตเป็นความฝันปัจจุบันเป็นความจริงเอาอย่างนั้นอีกไม่ได้ ต้องเอาปัจจุบันนี้ ก็เอาอะไรเอาคุณพระพุทธเจ้ามาไว้ซะ ศึกษาหาความรู้ปัญญาคุณ มีสามอย่างสุตมยปัญญา ปัญญาได้แก่การสดับตับฟัง อธิบาย ได้แก่ศรัทธาฟัง สนใจฟัง สนใจฟังจดหัวข้อไว้ แล้วก็ทบทวน ทบทวน ในเมื่อทบทวนแล้วก็ทำยังไง ทบทวนแล้วก็คลี่คลายนั่น ทบทวนและจำไว้ได้มันจดมันจำมันจำมันจดสิ่งใดงามอย่างงดมันจดมันจำไปตำรานี่คือตัวปัญญา ปัญญาเนี่ย แค่ฟังอย่างเดียวไม่ได้ ต้องจินตามยปัญญา ปัญญาต้องต้องคิดก่อน มีสติคิดก่อนได้ไหมคิดหนอก่อนได้ไหม คิดเริ่มดำเนินงานทันทีอย่ารอรีจากประการใดเกิดปัญญาไหม นี่เกิดปัญญาแล้วเกิดปัญญาทางคิดแต่ปัญญาทางคิดก็สู้ปัญญาภาวนาไม่ได้ขอเจริญพรท่านดอกเตอร เพราะเหตุใด ปัญญาฟังกับปัญญาคิดไม่มันก็ดี แต่ประโยชน์น้อยมาก ฟังแล้วไม่คิดประดิษฐ์สร้างสรรค์จะมีปัญญาไหม คิดแล้วไม่ทำ คิดแล้วไม่ทำจะทำอย่างไร คิดแล้วไม่มาทำ ไม่ได้ต้องใช้ตัวปัญญาที่สาม ตัวปัญญาที่สามคือภาวนามยปัญญา ภาวนาให้มันผุดขึ้นมาเกิดปัญญาปัญญาในตัวเกิดตรงภาวนานี่ อ่านหนังสือไม่ต้องมีตัวมันจะผุดมาบอกเราเช่นคิดหนอตรงลิ้นปีเนี่ย มันจะบอกว่าคิดถูกแล้ว คิดเร็ว คิดถูก ใช้ความคิดนี้มาทำได้เลย เรียกว่าปัญญาในตัวต้องทำตรงนี้ เรียกว่าภาวนามยปัญญาข้อต่อไปแปลว่าสามารถกำจัดความชั่วจากตัวได้เพราะปัญญาภาวนาปัญญาสองต้น ปัญญา ทางฟังทางคิดไม่สามารถกำจัดความชั่วจากตัวได้เพราะปัญญาในตัวถึงจะกำจัดออกได้ เรียกว่าภาวนาอย่างนี้เป็นตัวนี่หลักนี่ภาวนา เกิดขึ้นในตัวเราแล้วนี่เป็นหลักง่ายๆคือรัตนตรัยสอง พระบริสุทธิคุณของพระเจ้าได้แก่อะไร เพราะความบริสุทธิ์ได้แก่อะไรได้แก่ภาวนา ถ้าไม่ภาวนาและจิตไม่ใสใจสะอาดไม่บริสุทธิ์ ถ้าจิตใสใจสะอาดชำระใจสะอาดถึงจะเกิดปัญญา เรียกว่าตัวภาวนา ทำใจสะอาดหมดจดมันทองคำธรรมชาติที่โดลาว ออกมาอย่างนี้เรียกว่าพระวิสุทธิคุณของพระเจ้าถ้าคนเรามีความบริสุทธิ์จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น ขอเจริญพรดรดังนี้ความบริสุทธิ์ของคนเนี่ยทำให้เกิดความจริงใจ ชายก็จริงหญิงก็แท้เป็นคนแก่ที่น่าบูชานี่ที่ตรงนี้เป็นข้อปฏิบัติเป็นข้อหลักของพุทธศาสนา ชัดเจน บริสุทธิ์นี่คือจากภาวนาทำให้จิตใสใจสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องมันทองคำธรรมชาติที่หล่อเหลาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เกิดการแก้ปัญหาได้คือเมตตา เป็นคนที่จริงคือสัจจะ เมตตาสามัคคีมีวินัย เรียกว่าเมตตาปราณีอารีเอื้อเฟื้อขาดเหลือให้ดูกันเรียกว่ากุณปฏิรัตนตรัยขอเจริญพรอย่างนั้น